มันต้องออกรสชาติยังไงครับแม่
มันจะมีส้มๆหน่อย ส้มๆหวานๆอะไรพวกนี้จอผักกาดนะ
นัวๆเนาะ
สวัสดีค่ะ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ มาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทาง YouTube Membership และการกดจอย หรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้ เลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่ ยังอยู่ที่บ้านแม่จันทรนะ วันนี้ครูตั๊กชวนแม่ทำอะไร
ไปแกงจอ
แกงจอผักกาดเนาะนี่ผักสวยมากเลย แม่เขาเลือกเองนะเนี่ย ผัก
ไปมาสองตลาดแล้วไม่ถูกใจ
มาได้ตลาดที่3ได้ใบ
ตลาดที่สาม
ผักกาดมา เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับทำยังไงบ้างครูตั๊กหั่น
เดี๋ยวหนูล้างนี่ให้ค่ะยาย
ล้างผักล้างหมูให้ยายเดี๋ยวคุณยายมาทำ
ยายจะทำให้ค่ะ
แกงจอ
เดี๋ยวคุณยาย
นะครับ
ล้างให้ยายก่อน
ซี่โครงหมู ครูตั๊กล้างให้เรียบร้อยเดี๋ยวให้แม่ครัวใหญ่ลงมือ
ต้มหมู
แกงจอครับ
จอผักกาด
ใช้ กระดูกหมู ผักกาดนี่ ล้างเตรียมเรียบร้อย เราตุ๋นไว้ให้เปื่อยก่อนเลยใช่ไหมฮะ เกลือ ครับเคี่ยวไปก่อนครับเคี่ยวให้เปื่อย เคี่ยวนานๆสักชั่วโมง หอมขาวหรือกระเทียม
ไปกินกลางทางด้วย
แล้วก็หอมขาวแล้วก็หอมแดง ครับ สูตร ของชาวบ้าน จังหวัด น่านนะครับ นะครับ
เดี๋ยวก็ใส่หม้อ
<laughs> สูตรของมือหนึ่ง บ้านนาผา แต่หอมนะ หอม กะปิอะไรทำไมมันหอมอะแม่
เนี่ยยายจะใช้เป็นแบบนี้
<laughs> พอใส่กะปิแล้วหอมขึ้นเลย
ที่เป็นกิโลไม่ใช้หรอก
ใช้ของดีๆเนาะ แม่ก็ซื้อกะปิดีๆมา ปิดหม้อแล้วกลิ่นยังโชยเลยเดือดจัดๆนี่เห็นแม่บอกว่าเอาเปื่อยๆใช่ไหมเอาแบบผักเปื่อยๆ
จ้ะต้องเปื่อยๆเหลืองๆเลย คุณต๊อกบอกว่า แหลวยิ่งดี
มันก็มะขามเปียก
ใกล้จะปลดใส่มะขามเปียกอีกด้วย
อ๋อยังไม่ใส่ตอนนี้เตรียมไว้พอใกล้เสร็จถึงจะใส่นะฮะตามสูตร
ยัง จ้ะจ้ะ แช่ไว้ก่อน
เตรียมแช่มะขามเปียกไว้
ไว้
ครัวของที่นี่นะฮะเสาแต่ละต้นเพื่อนๆดูนะไม้สัก <laughs> เสาไม้สักนะครับบ้านนี้ ต้นเบ้อเร่อเลย เก็บของเก่าของแก่ไว้เห็นบอกว่าที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าทำอะไรกับข้าวเหนียวนะพอข้าวเหนียวสุกแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ เขาเรียกว่าทำอะไรนะเกลี่ย ข้าว เวลาเอาข้าวเหนียวมาใส่ในลังไม้อันเนี้ย เขาจะเรียกว่าทำอะไรเกลี่ยข้าว ทร
ทรายเข่า
ายข้าว ก็คือเอามาให้ข้าวเหนียวคลายความร้อนนั่นเองนะ เนี่ยเป็นกระบะไม้ ของเก่านะ แม่บอกอายุประมาณ100 ปีอ่ะ
อีสานเขาเอิ้นว่ากะด้ง
อีสานเอิ้นว่ากระด้งเนาะ นี่ของเก่าฮะเก็บไว้ นี่ครับ หมูเปื่อยก็เอาผัก
ผักกาดใส่กะปิใส่
ใส่ เดี๋ยวจะปรุงละเดี๋ยวจะปรุงละ
เดี๋ยวก็หอม ตั้งทิ้งไว้
กะปิใส
ตอน่บ่ายมาเราก็ มาทาน อะไรก็ได้
นี่แค่กะปิอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
จ้ะใส่กะปิอย่างเดียว กะปิแล้วก็เดี๋ยวก็ซอยหอมใส่
อ๋อตำแต่กระเทียมหอมหอมไม่
หอมไม่ตำหรอก
หอมไม่ตำ
หอมบัวจะไม่ตำ
หอมโบหอมแดง
ที่กระชายโขลกกระชายก่อน
กระชายด้วยเหรอแม่
จ้ะ
อ๋อแม่
หอม
ไปขุดเอากระชายมา อืม ใส่กระชายด้วย เดือดจัดๆหอมๆเลยครับ ทำง่ายๆเนาะอันนี้ทำง่ายนะ
อืม
ล้างก้นครกฮะ ไม่ทำอย่างนี้ไม่อร่อยนะไม่ล้างก้นครกนี่ไม่อร่อยนะ
ใช่ เขาบอกว่ามันลำอยู่ที่ต้นคก
ใช่เนี่ย <laughs> อืม นี่ครับ แกงจอ แกงผักกาดจอ
รอผักกาด
แกงจอผักกาด แม่บอกเรียกจอผักกาด สูตร ของชาวน่านนะครับตำบลนาผา นี่ รังสรรค์โดยคุณยาย จันทรนะ คนเก่าคนแก่ของบ้านนาผาแห่งนี้ครับ ที่ผมได้มา พักอาศัย <laughs> ฝังตัวแฝงตัวอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ได้ไปตลาดได้ไป นะสภากาแฟ <laughs> เข้าสภากาแฟของทางนี้นะครับ ดูบรรยากาศ สายละ หมอกหมดละเมื่อเช้าไปนี่หมอกครึ้มเลยครับ ใกล้เสร็จใช่ไหมครับใส่
ใส่น้ำมะขามเปียก
มันต้องออกรสชาติยังไงครับแม่
มันจะมีส้มๆหน่อย ส้มๆหวานๆอะไรพวกนี้ออกอากาศนะ
นัวๆเนาะ อืมวันนี้ก็เสร็จแล้ว
ข้าวมะขามใส่มือ
ถ้า
ยาแช่น้ำ ข้าวมะขามเขานึ่งท้าเชื้อโรคมาแล้ว
หอมแม่อันนี้ถ้ากินก็กินได้แต่ชอบเปื่อยก็เคี่ยวต่อใช่ไหมฮะ
ได้ เคี่ยวต่อ นี่ ตอนเย็นตอนอะไรเราจะกินเราก็
อืม มาชิม
ต้องชิมดู
หมูตักมาชิม มาชิมสิ
มันได้ที่
ชาติอย่างนี้พอหรือยัง
มาชิมสิ
ช้อนเล็กช้อนกลาง ปิดฝา
อืม
ค่อยๆเคี่ยวไปใช่ไหมยาย
ถ้าชอบเปื่อย
ไม่เดี๋ยวก็ปิดแล้ว
อืม
ถ้าเราจะทาน เราก็มาอุ่นอีกทีนึง
ก็ค่อย ให้เดือดอีกทีนึง
แล้วก็เจียวกระเทียมใส่ยาย
นะ
แล้วก็เจียวกระเทียมใส่
กระเทียมยังไม่ได้เจียวเลย
ค่ะเดี๋ยวค่อยเจียว
เดี๋ยวก็ตอนจะกินไง
ถ้าตอนเราจะกินอ่ะ
หรือว่า
ใช้ได้เป็นไงรสชาติเป็นไง
ก็ รสชาติโอเคแล้วเดี๋ยวเคี่ยวให้มันนิดนึงนะยาย อร่อยมากเลย เคี่ยวให้มัน นั่นหน่อย ให้มันได้ที่หน่อย อันนี้ใส่กระดูกหมูใช่ไหมยาย
อืม ใช่
จ้ะ
เคี่ยวให้ผักมันเปื่อยนิดนึงค่ะยายแล้วก็
ชอบเปื่อยๆเนาะ
ชอบเปื่อยๆเนี่ยเอาไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยยายพอละ
จ้ะ
อืมเรียบร้อยแล้วครับนี่เราเคี่ยวจน
จนเหลือง
ผัก เหลืองเลยเนาะ
จ้ะ
อันนี้ถึงจะ นิ่ม น่าทาน
อร่อย
อืม ครับ มาชิมกัน อ่าอร่อย ถ้าเกิดใครชอบหอมเจียวเหรอเขาใส่หอมเจียวหรือกระเทียมเจียวฮะ
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวแต่นี้
กระเทียมเจียวก็ใส่ได้
ใส่ได้นี่ไม่ต้องใส่เนาะเขาจะกินเดี๋ยวนี้แล้ว
อืมใช่ใช่ <laughs> ไป
ยายมา ยาย ยายอ่ะ
จ้ะ
มาชิมกันชิมกัน
รสชาติเป็นไงบ้าง
ท่าทางจะอร่อย พี่ว่า
รอ
ทานเผื่อ FC ทุกท่านนะคะ ยายเอาข้าวยายนั่งเลยค่ะ
อืม เพโดกินหมูเอาผักให้กินด้วย ผักให้กินด้วย
แกงจอพี่โดเอามือออกไหม อร่อยนะ
ข้าวนึ่งเอาไหม
ไม่เอาค่ะหนูเอาข้าวนะคะ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วผมก็ไม่ ชิม เปล่าๆ
อืม อืม ยาย
ฝีมือ
ฝีมือคุณยาย
อร่อยไหมลูก
ฝีมือ
อืม
คุณยายจันทร
เหมือนยายนะคะ
นะครับสูตรคุณยายจันทร
อร่อย
อืม
โดโดกินผักด้วยครับ อร่อยไหม
อร่อยไหมพี่โรจน์อร่อยไหม
ล้ำ
ลำแต่
ล้ำ
อืม
ล้ำแท้ๆมาเหนือพูดเหนือนะ
เอา
อืมอร่อย
อร่อยมากนะเราเนาะ
อืม
กินกับข้าวเนาะ
อืมอร่อย
เป็นไงจำสูตรได้ยังคุณ ไปทำ
จำได้แล้วค่ะ
อันนี้สูตรของทางน่านนะครับหอม
หอมอร่อย
แต่ถ้าคนกินเผ็ดเขาต้องเผาพริกโรย
อืม
แต่แม่ยายไม่
เป็นบ้าน
แต่บ้านผมก็ไม่ชอบกินเผ็ดผมชอบกินให้มันจืดๆอย่างนี้แหละชอบกินแบบจืดๆ กินแล้วมันแบบ สบายท้องดี
ยายทานเผ็ด
ตักให้ดู
ชิมกัน นัว กำลังดีครับรสชาติ สดชื่น หอม กิน
ยายพอแล้วค่ะ
หมูหน่อย ยายเอามาเพิ่ม กับโดโด้ให้โดโด้กินผักด้วย
โดโดกินได้เห็นไหมเก่ง
อืม แล้วใช่ไหม
เก่ง
มีประโยชน์ด้วยเนาะ
ถ้าไปเช่าอยู่โฮมสเตย์อะไรเนี่ยก็ไม่ได้กินอย่างนี้นะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้กินอันนี้มากินอาหารพื้นบ้าน
<laughs> ต้องกินข้าวจาน
ใช่แล้วก็ไม่ได้เห็นขนบธรรมเนียม ประเพณีฮะ
ถือว่าเป็นบุญอาจารย์ทั้งสองแล้วทั้งสามแล้ว
ใช่ครับ ที่พูดเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก่อนมานั่งทานกันเนี่ย คุณแม่จันทรพาไปดูพิธีอะไรนะฮะเขา
แก้บน
แก้บนศาลเจ้าพ่อพญาแก้ว
พญาแก้ว
ก็เป็นอะไรนะท้องถิ่นน่ะเป็น
ความเชื่อถือ
วัฒนธรรม
จ้ะเป็นวัฒนธรรม
ความเชื่อของท้องถิ่น นะครับก็เหมือนกับ เป็นเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหมฮะเขาจะเรียกว่าเป็น
เขาก็ตั้งเป็นวัฒนธรรม
วัฒนธรรมท้องถิ่นเนาะ ก็ไม่ได้มีแต่ที่นี่ อำเภออื่นอะไรอื่นเขาก็นับถือเขาก็ตั้งศาลขึ้นมานะครับ
มี มีทุกบ้านทุกเมืองแหละทางเหนือนะ
ครับ แต่เขาก็มีพิธีกรรมแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่
ทางบ้านเราก็ผมได้ทำคลิป เพื่อนๆตามดูนะครับ ยังไม่รู้ตั้งชื่อคลิปอะไรนะแต่ว่าอยู่ใน playlist ที่ผมมาเที่ยวจังหวัดน่านนี่แหละ นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูว่า น่าจะอยู่คลิปต่อจาก หรือว่าหลังจากคลิปที่ผมทำแกงจอเนี่ย
แก้บนศาลเจ้าพ่อพญาแก้ว <chuckles>
ใช่ แต่หมายถึงว่าแก้บนแต่เราก็ไปดูพิธีกรรมของเขาว่าเขามีวิธีการเรียกว่าการสื่อสารใช่ไหมสื่อสารถึงเจ้าพ่อนะมี เขาเรียกว่าอะไรนะที่วัดไม้เขาเรียกว่าพิธีอะไรนะคุณแม่
เออว่ามาดู
วาไม้
ว่า
วาไม้
เจ้าพ่อนั้นน่ะจะว่าถูกไหมไม่ถูก
ใช่ไม่ใช่
ขาดอันละขาดไหนขาดอันไหนเนี่ยเจ้าพ่อจะบอกตอนที่คนวาไม้
เขาเรียกว่าพิธีวาไม้เพื่อนๆอยากรู้พิธีวาไม้เป็นยังไงก็ไปดูในคลิปนะครับดูในคลิปเรื่อง
ได้ถ่ายก็จะ
ใช่ใช่
อืม
คุณแม่เตรียมตัวออกซิ่งนะครับออกไปเที่ยวพากันไปเที่ยวมาอยู่นี่ <laughs> คุณยายพาเที่ยวทุกวัน
อืมเดี๋ยวน้องถ้าจะอร่อย
อืมโดโดชอบผัก
อืม
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
งั้นก็ อร่อยนะคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณคุณยาย
คุณแม่ด้วย ขอบพระคุณมากครับแม่ขอบคุณครับทำให้ทานขอบพระคุณครับ อร่อยมากด้วยครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณคุณยาย
โน่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ FC ครับบ๊ายบายโดโด้บ๊ายบาย
โดครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไปก่อนครับคุณแม่ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุน รายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ ทางช่อง YouTube Membership ค่ะ โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่เราแจ้งไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ